ปวดในเบ้าตา หรือปวดไมเกรน เป็นอาการปวดลึกๆในเบ้าตา ปวดตุ๊บๆเหมือนมีแรงดันจากด้านหลังลูกตาอาจจะปวดร้าวขึ้นศีรษะในข้างที่เป็น ปวดแบบรำคาญจนถึงปวดชนิดรุนแรงอาจจะเป็นข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ มักจะสัมพันธ์กับการใช้สายตาโดยเฉพาะจอคอมพิวเตอร์และจอมือถือ สาเหตุ หนึ่ง สายตาล้า สอง ช่องไซนัสอักเสบติดเชื้อ สาม โรคต้อหินชนิดกึ่งเฉียบพลัน สี่ โรคไมเกรน เป็นโรคปวดศีรษะข้างเดียวที่มักมีอาการทางตาร่วมด้วย สถิติของผู้ที่ป่วยโรคนี้มีประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกา อาการปวดอาจจะรุนแรงจนเสียงานได้ ปัจจุบันมีเพียงการรักษาตามอาการเท่านั้น เช่นยาแก้ปวด ยาลดการอักเสบ และยาหดเส้นเลือดแดง การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของผู้ป่วยเมื่อเกิดอาการคือ การเข้าห้องมืดและหลับตาเพื่อลดการทำงานของเซลล์ประสาทตา หรือการประคบเย็นที่เบ้าตาหรือบริเวณขมับเพื่อให้เส้นเลือดแดงหดตัว จากประสบการณ์ส่วนตัวในการคิดค้นการรักษาโรคต้อหินเรื้อรังด้วยนวัตกรรมนวดตา ของนายแพทย์สมเกียรติอธิคมกุลชัย พบโดยบังเอิญว่า โรคไมเกรนที่ผู้ป่วยเคยเป็นก่อนจะมารับการรักษาด้วยนวัตกรรมนวดตา หายขาด และไม่กำเริบอีกเลย และค้นพบต่อมาว่า ระบบไหลเวียนเลือดภายในลูกตาที่เป็นหนึ่งในสามสาเหตุของโรคต้อหินเรื้อรัง น่าจะเป็นสาเหตุร่วมกับโรคไมเกรนโดยมีกลไกดังต่อไปนี้ เมื่อเซลล์ประสาทภายในลูกตาได้รับเลือดมาหล่อเลี้ยงไม่เพียงพอต่อการทำงานที่ใช้สายตามากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ้องจอคอมพิวเตอร์หรือจอโทรศัพท์มือถือ เซลล์ประสาทตาจะส่งสารเคมีมากระตุ้นเส้นเลือดแดงด้านหลังลูกตาภายในเบ้าตา ให้บีบตัวเพื่อส่งเลือดแดงเข้ามาในลูกตาเพิ่มขึ้น จนเกิดการระบมของกล้ามเนื้อในผนังเส้นเลือดแดงและทำให้เกิดอาการปวดลึกๆในเบ้าตา เหมือนมีอะไรดันลูกตาออกมาด้านหน้า เมื่อนำนวัตกรรมนวดตามาแก้ปัญหา ปรากฏว่าได้ผลดีเกือบทุกราย อาการดีขึ้นชัดเจนภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เนื่องจากนวัตกรรมนวดตาช่วยยืดแผ่น และมโนคริโบรส ให้คลายการรัดเส้นเลือดแดง ทำให้เลือดแดงเข้ามาในลูกตาได้คล่องขึ้น ฉะนั้นกล้ามเนื้อของผนังเส้นเลือดแดงไม่ต้องบีบตัวแรงอีกต่อไป อาการปวดระบมในเบ้าตาจึงหายขาดในเวลาอันรวดเร็ว กล่าวโดยสรุป หนึ่ง โรคไมเกรนเป็นโรคปวดศีรษะข้างเดียวที่มีต้นตอจากเส้นเลือดแดงโป่งตึงและปวดระบมในเบ้าตาข้างที่เป็น ทำให้ปวดร้าวขึ้นศีรษะข้างเดียวกัน ไม่ใช่เกิดจากเส้นเลือดแดงในกระโหลกศีรษะ ตามที่เข้าใจกันทั่วไป ที่น่าจะทำให้เกิดอาการปวดทั้งกระโหลกศีรษะ สอง โรคนี้มีความสัมพันธ์กับการทำงานของเซลล์ประสาทตา จึงทำให้มีอาการทางตาร่วมด้วย เช่นตาสู้แสงไม่ได้หรือมองเห็นแสงระยิบระยับ และเมื่ออยู่ในที่มืดสนิทอาการปวดจะทุเลา สาม ต้นตอของโรคมาจากความกระด้างของแผ่น และมโนคริโบรส ด้านหลังลูกตา ที่ทำหน้าที่ควบคุมระบบไหลเวียนเลือดภายในลูกตา สี่ นวัตกรรมนวดตาช่วยปรับสมดุลของระบบไหลเวียนเลือดภายในลูกตา จึงทำให้โรคหายขาดได้